สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้ได้รองเท้าแบตมาใหม่ เดี๋ยวเอามาให้ดูกัน เป็นเรียกว่าเป็น preview เนาะ ยังไม่ใช่รีวิว เพราะว่ายังไม่ได้เอาไปใช้งานมา เดี๋ยวมาดูลักษณะทางกายภาพกันคร่าวๆเผื่อใครจะตัดสินใจซื้อนะครับผม อันนี้ดูไว้เป็นข้อมูลประกอบเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นรองเท้า Li-Ning นะครับผม ชื่อรุ่นว่า ดี เอฟ ทู Pro นะครับผม อ่า หรือว่าถ้าไป search ใน Google มันจะไม่ค่อยเจอ ดี เอฟ ทู Pro มันจะเป็นชื่อเนี่ย มันจะต้องเป็นชื่อภาษาจีน อ่า อะไร อะไรสักอย่างผมก็อ่านไม่ออก อ่า อันนี้ที่ผมได้มาเป็นสีขาวนะครับผม เดี๋ยวพาหมุนตัวดูหนึ่งรอบ Li-Ning โลโก้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูรวมๆกัน ครับ อ่า ตัว upper เนี่ย ด้านข้างสองข้างจนถึงด้านหน้าเนี่ย เป็นหนังหมดเลยนะ เห็นไหม เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน เป็นหนังหมดเลย เพิ่งจะมาเป็นผ้าตรงนี้ แถวแถว heel counter นี่ พื้นที่ผ้านิดเดียวนะครับ เป็นหนัง แต่ว่าหนังไม่ได้หนังแข็งนะ หนังเขานุ่มมากเลยนะเนี่ย ผมกดแล้วก็ยุบเลย เนี่ย นิ่ม ตรงหน้าเท้าเนี่ย ตรงที่มีการบุชั้นที่สองเนี่ย เนี่ย นิ่มใส่สบาย ก็คือป้องกันได้แล้วก็สบายด้วย ก็คือบางรุ่นบางยี่ห้อเนาะ เราไม่เอ่ยแล้วกัน เดี๋ยวจะโดนเขาสาป <laughs> มันจะค่อนข้างแข็งนะครับ เวลาใส่ช่วงแรกๆเนี่ยกว่าหนังจะนิ่มเนี่ย เล็บเนี่ยหลุดไปแล้วนะ เออ อะไร ค่อนข้างแฮปปี้กับตรงนี้นะครับผม มาดูด้านหลังนะนี่ อันนี้เป็นพลาสติก คือไม่แน่ใจว่าเอาไว้ทำอะไร น่าจะเอาไว้กันพลิกกันบิดหรือใดๆสักอย่างนั่นแหละ นี่ แล้วก็ขึ้นมาเป็น heel counter ตรงนี้ มี pull tab ด้วยนะครับ เอาไว้ดึงใส่ จะได้ไม่ต้องเอานิ้วแย่ลงไป ว่ารองเท้าแบตเวลาใส่มันจะค่อนข้างกระชับเนาะ การมี pull tab เนี่ยใส่ง่ายขึ้นเยอะ แล้วก็นี่ฮะ heel counter ด้านใน ก็เป็นที่ล็อกส้นเท้า บุมาหนาประมาณหนึ่ง ก็คือ อ่า คิดว่าคงจะสบายใจได้ สำหรับใครที่มีปัญหาเวลาออกตัวแล้วส้นเท้ายกนะครับ นี่ อันนี้ให้มาค่อนข้างลึกเลย เนี่ย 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 กันส้นเท้าเรากระเดิดออกนะครับ นี่ก็เป็นโลโก้ Li-Ning อันเบลเลอร์ อ่า นี่ ลืมให้ดูไม่รู้ในกล้องเห็นไหม มี reflect ด้วยนะครับ ตรงโลโก้ Li-Ning เนี่ยเหลือมเมาๆเลยครับ แวบๆเนี่ยมีแวบๆ แล้วก็ตรงหน้าเท้าก็จะมี มีแวบๆเหมือนกันนะ เห็นไหม ตรงหนังส่วนนี้ นี่พอโดนไฟแล้วจะแวบๆเหมือนกัน นี่ด้านนี้ก็มี ใช่ไหมอ่าอ๋ออันนี้เป็นลายเสือ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะในกล้องอ่าจะมีแวบๆนะครับ แล้วก็ตรงที่ร้อยเชือกเนี่ยจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าถ้าเป็นบ้านๆเราเขาเรียกว่าหนังแก้วเนาะมัน อืม มันก็จะ ทนแรงดึงได้ดีกว่าแบบหนังเปลือยๆมาเลย มันก็จะอยู่ได้นานกว่า เพราะยังไงเวลาใส่เราดึงกันค่อนข้างแน่นอยู่แล้วเนาะเวลาใส่รองเท้าแบต มา ดู ดูชั้นที่สองต่อ ช่วง midsole นะครับผม อันนี้เขาบอกว่า เป็นเทคโนโลยีบูมหรือว่าอ่ามันเป็น super critical เอาไว้กันกระแทกอะไรก็ว่าไปนะมีเทคโนโลยี มากมายเขียนตรงนี้นะ มี Bounce Plus นะครับผมช่วยเด้งดึงแรงส่งอะไรพวกนั้น Lining Cloud ก็น่าจะนุ่มมาแหละ Non Marking อ่าพื้น Non Marking นะครับ คือนั่นแหละ พื้นทั่วไปนั่นแหละ Carbon Fiber Plate ก็มีแผ่นคาร์บอน อันนี้เขาระบุมา Pro Bar Lock Pro Bar Lock ไม่รู้ล็อกตรงไหนเหมือนกันไม่แน่ใจ อ่ะ อ๋อ เมื่อกี้ลืมพูดถึงส่วนลิ้น โทษครับ นี่ตรงลิ้นเป็นผ้านะ เป็นผ้าบุ นวมค่อนข้างหนา นี่ นุ่ม คือมันจะช่วยรับแรงกดของเชือกได้ แล้วก็ตรงที่เราจะมัดเชือกเนี่ย ตรง ที่จะเอาเชือกมาไขว้กัน มันจะโดนแถวๆนี้พอดี คือเราจะไม่เจ็บหลังเท้า และอีกอย่างนะครับ โอ้โห อันนี้ลืมไปได้ไงวะเนี่ย ผมประทับใจสิ่งนี้มากๆ มันมี สิ่งที่เรียกว่า gusset tongue yeah ก็คือ <laughs> รองเท้าแบต ในตลาด มันส่วนมากมันก็มีแหละ แต่ว่าที่ผมซื้อมาส่วนใหญ่เนี่ย แล้วแบบซื้อออนไลน์อ่ะ มันมันไม่ได้ไปดูไง ผมก็จะพลาดตรงนี้แหละ คู่ล่าสุดที่ซื้อมาก็ไม่มี นี่ก็คือกันลิ้นดุกดิกนะครับ คือ <laughs> อยากจะบอกว่า มันช่วยได้มากจริงๆ ผมอ่ะเป็นคน ที่มีเท้าค่อนข้างลาดเอียงอย่างเงี้ย แล้วเวลาใส่รองเท้าคู่ไหนก็ตามที่ไม่มีไอ้ gusset tongue หรือว่าที่มันจะเป็นทรงบูตี้ หรือว่าที่จะเห็นกันคือลิ้น มันจะเย็บติดไปเลย อ่า หรือว่าจะมีแบบผ้าด้านในแล้วก็เย็บลิ้นติด แต่ว่ามันจะแยกชิ้นอยู่นะ แยกชิ้นกับส่วน midsole ข้างนอกอยู่ แต่ว่าข้างในเนี่ยมันจะเย็บเย็บติดกัน เวลาสวมเข้าไปปุ๊บ เราก็จะใส่เหมือนรองเท้าบูท ลิ้นจะไม่ดิ้น ความทุกข์ของผมก็คือ นั่นแหละ พอเป็นคนเท้าเอียงอ่ะ ถ้าใส่แบบที่ไม่มีไอ้ gusset tongue หรือว่าเป็นบูตี้เนี่ย เวลาใส่ปุ๊บวิ่งไปได้สักไม่เกินสิบแต้มอ่ะ มันจะไหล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 แพลต แล้วพอมันไหลปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เชือกมันจะไปกดกับหน้าเท้าเรา แล้วความกระชับอ่ะมันจะลดลง เหมือนว่าตรงเนี้ยเรามัดไว้ปุ๊บเนี่ยมันโดนตรงจุดที่หนาของลิ้น แต่พอมันไหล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  มันจะไปโดนจุดที่บาง หรือว่าบางยี่ห้อทำลิ้นมาค่อนข้างแคบ มันจะแบบปึ๊ดแล้วแบบลิ้นมันจะตัดไปตั้งแต่ช่วงแถวๆนี้เลย เออ มันก็จะหลวม พอหลวมปุ๊บส้นยก ส้นยกปุ๊บเท้าสไลด์ เล็บดำหน้าคว่ำอะไรก็ว่ากันไป แล้วมันจะทำให้มีอาการบาดเจ็บ มันจะปวดรองช้ำปวดเอ็นร้อยหวาย คือพื้นที่ที่เรา ยืนอ่ะมันไม่มั่นคงเวลาเราออกตัวเวลาเราเบรกเรากระโดดลงมาอะไรเงี้ย มันมันจะเกร็งเท้าโดยไม่รู้ตัวด้วยความไม่มั่นคง อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของอาการบาดเจ็บนะครับ อันนี้ใครที่เป็นอยู่อยากให้สังเกตตัวเองนะ บางทีมันเกิดจากเรื่องเล็กๆอย่างนี้จริงๆ มา มาดู midsole ต่อ แพมเรื่องลิ้นซะเยอะเลย <laughs> นี่ midsole จะสังเกตว่า มันมีส่วนที่ มันเหลื่อมอ่ะ มันมันเป็น เออมันเป็นเหมือน glitter อ่ะ มันแวบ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  นี่ตรงชั้นนี้ ครับ หนาประมาณนึงเลยนะ ผมคิดว่า แล้วพอรวมกับ อ่า เอาโซที่ให้มาค่อนข้างหนาด้วยแล้วเนี่ย ก็คิดว่าคงใช้งานได้นาน แล้วก็ลองใส่เดินเหยียบๆในบ้านแล้วนุ่มนะ ใส่สบายเลย ตรงส้นเนี่ย ค่อนข้างหนาเลยนะครับ ให้มาเยอะ ก็คือเวลาโดด landing ลงมาปั้ง มั่นใจได้เลย นี่มีตรงนี้กลิ้งก็คือ ส้นมันจะหม่นๆ เวลาโดดไปกิ้งลงมาปั้งกลึบ อ่า อันนี้จินตนาการไปเองไปก่อน ยังไม่ได้ลองใส่หรอก มั่วไปก่อนละ เนี่ยมาดูอีกข้างก็จะเป็นเหลือบเม่าๆเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์เทคโนโลยี ที่เรียกว่าแบ้งหรือบังหรือ <laughs> ไม่รู้เขาจะให้ออกเสียงยังไง อ่า เอาเป็นว่ามันคือ Super Cuticle ว่าแหละ มันเป็นเทคโนโลยีของเขาที่เขาคิดค้นขึ้นมาเอง มา ไปไวๆเลยแล้วกัน แพมมาเยอะแล้ว มาดูด้านล่าง อ๋อ เจอแล้ว <laughs> ไอ้ที่บอกว่า Pro Bar Lock นี่มันคือตรงนี้ มันคือการบิด กันไม่ให้เท้าบิด ผิดรูป เวลาเราออกตัว พลิกซ้ายพลิกขวากระโดด landing ลงมาปุ๊บ เท้ามันจะไม่บิดผิดรูปนะครับผม นี่มันคือ คาร์บอน มันคือแผ่นพลาสติกชั้นนอกนั่นแหละ อ่ะ เอาง่ายๆ ที่บอกว่าชั้นนอกคือ อ่ะ เดี๋ยวมันจะมีอีก นี่ มันมี carbon plate อยู่ด้านใน นะครับผม อ่ะ แล้วก็ถ้าดูตาม นี่ป้ายห้อย อ่ะ มันจะวางอยู่ในรูปอย่างนี้ แบบนี้ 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 โทษครับ นี่ มันจะกากอยู่แถวๆนี้ แถวๆนี้ แถวๆนี้ อ่า มีคาร์บอนนะครับ ช่วยอะไร ช่วยในเรื่องการออกตัว ช่วยในเรื่องความมั่นคง รับแรงกระแทกในแผ่น carbon plate นะครับ แล้วก็นี่ รูตาข่ายนะครับ มีรูตาข่ายหนึ่งอัน เอาไว้ช่วยสำหรับการระบายเหงื่อ โอเค ประมาณนี้ ตรงพื้น outsole นะครับ ก็เป็นสียางเนาะ รุ่นที่ผมซื้อมันเป็นสียางก็เหมือนได้ feel old school ดี <laughs> ผมชอบ อ่าดูไกลๆก็เป็นลายรังผึ้งปกติทั่วไป ไม่ได้มีเอ่ออะไรการออกแบบลายเป็น X เป็น Y เป็นเอ่อท่ายากอะไรขนาดนั้น อ่า ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีระบุไว้เลยว่า non marking plate เอ้ยเหี้ยอ่า นี่ครับ อ่า อันนี้เขาบอกว่า carbon plate ไม่ใช่ non marking นี่นี่นี่เขาจะเขียนไว้ตรงนี้ non marking ครับ นี่ ก็คือใส่เข้าสนามแบดที่เขาสงวนไว้ให้สำหรับรองเท้าแบดได้แน่นอนนะครับ โอเค อันนี้ อ้าว ลืม insole ลืมไปเรื่อยเลยนะอ่ะ อันนี้ผมเปลี่ยนไปใส่ของ Sidas นะครับ นี่ insole เดิมอยู่นี่ อ่า มาให้ดู ไม่บางนะ ค่อนข้างนุ่มเลย นุ่มเลยแหละ นุ่มสบายดีเลย แล้วก็เนี่ยจะมี มีลูกคลื่นนะครับ เอาไว้เวลาเราวิ่งเราอะไรนะมันจะกระชับ มันจะไม่ลื่น อ่า แล้วก็ในลูกคลื่นเนี่ย เขามียัดฟองน้ำมาให้ด้วยนะ เออ นี่ยัดฟองน้ำมาด้วย มีสกรีน Li-Ning แล้วก็มีรูระบายอากาศนะครับผม ดูเขาให้ความสำคัญกับการระบายอากาศพอสมควรนะ เพราะว่าแบดเนาะมันกีฬาในร่มอ่ะ มันร้อน <laughs> เท้าแห้งมันก็เล่นมีความสุขนะ อันนี้มีสกรีน Li-Ning นะครับ โอเค สิบนาทีกว่าแล้ว พูดไปเรื่อยนะครับ มีตกหล่นตรงไหนไหมที่ผมยังไม่ได้พูด ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคครับผม ไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นพรีวิวพูดไปเรื่อยของผมแล้วกัน ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ